เมื่อเดือนที่แล้ว แต่ทำไมวันนี้ ระยะห่างกันไม่กี่วัน ได้มีการ อนุมัติจ่ายขาดเงินสะสมอีก นะครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง ท่านประธานข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง โครงการที่ท่านขอจ่ายขาดเงินสะสม เป็นการปรับปรุงถนน หนทาง อีกแล้วครับท่าน ปรับปรุงถนนอีกแล้ว มีความจำเป็นเร่งด่วนหรือครับ มีความจำเป็นเร่งด่วนหรือไม่ ข้อ2ผ่านไป ข้อ3โครงการที่ขอจ่ายขาดเงินสะสมดังกล่าว ยังไงผมก็มองการจ่ายขาดเงินสะสมครั้งนี้ เป็นการกระจุกตัวของงบประมาณครับ เพราะอะไร เพราะว่ามีโครงการเพียงแค่อยู่3อำเภอในการจ่ายขาดเงินสะสมครั้งนี้ บางคนอาจจะไม่ได้อ่านครับ 1 อำเภอพุทธบาท 2 อำเภอเมือง 3 อำเภอพี่ผมครับอำเภอดอนพุธ ซึ่งทั้งหมดเนี้ย รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 23 ล้านบาทเศษ ผมเห็นใจอีกหลายๆอำเภอครับ ผมเห็นใจ อีกหลายๆอำเภอที่ยัง น่าจะมีส่วนใน 23 ล้านนี้ นะครับ เพราะว่าทุกอำเภอมีความจำเป็นนะครับมีความจำเป็น ผมก็อยากจะให้โครงการลักษณะเนี้ย กระจายไปทุกพื้นที่ เพื่อไม่ให้มีการ เหลื่อมล้ำครับท่านประธาน อย่าเหลื่อมล้ำอย่าสองมาตรฐาน นะครับ ก็ผมขอฝากไว้3ข้อ ไม่ต้องทบทวนข้อ1ข้อ2ข้อ3นะครับท่านประธาน นะครับผมฝากไว้3ข้อผ่านไปทางผู้บริหารนะครับก็ขอขอบคุณท่านประธานที่เคารพนะครับแล้วก็ท่านสมาชิกที่ได้ เสียเวลารับฟังข้อคิดเห็นหรือข้อสงสัยของผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับ